มันแน่ครับคู่นี้ครับ
ครับ
พักผ่อนกันมาทั้งคืนแรงเยอะครับตอนเช้า
แรงเยอะแรงเยอะท่านสทวิชาญที่กระโทษก็อัดฉีดเต็มที่ครับ
ครับ เจ้าของเสื้อสวยๆครับโดยเฉพาะเสื้อยาวครับ ดังที่สุดในประเทศไทยต้อง VT Sport
ไปวัดท่าหลวงขายไม่เหลือเลย ถึงก็ไม่พอขายครับ
คนก็ชอบครับขอบคุณมาก
ครับผม
เมื่อคืนใส่ที่เดินที่โรงแรม
เหรอ
พนักงานโรงแรมขอไปซะแล้ว
อ้าว อะไร แค่เสื้ออย่างเดียวคุ้มครองไม่ได้ ไม่ได้เรื่องเลยออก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 มาแล้วจ้า
ขามาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับไหนประเภท55ใบผายครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพยักหลายไม่มีวันตายในนามว่าเทพนรสิงห์88ครับสิงห์ลายจากเสาให้สระบุรีครับอยู่ร่องน้ำแดงเจอกับไอ้หนุ่มหน้าบนคนบึงการครับในนามว่าพอสอนพายวาดครับดูที่ว่าเที่ยวนี้สอนพายวาดจะสอนเย็นสอนยากสอนเย็นหรือไม่ในเมื่อเจอกับเทพนรสิงห์88เทพนรสิงห์88ดูที่ว่าช่วงเช้าจะหนีออกรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินสอนไปว่าไอ้หนุ่มบึงการกอดคอแล้ว
กอดแล้วไว้สอนไปว่าสอทอวิจารณ์บอกว่ากอดแล้วไว้สอนไปว่ากอดแต่สอจอโด่งครับสอจอโด่งบอกว่าเทพนรสิงห์88นี่ไม่ยนไม่ย่อไม่ต่อไม่แต่แน่นอนครับใส่กันฝุ่นตลบกับตลาดครับไหมเริ่มจะหอนแล้วครับปรับไหมให้ผมด้วยต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจับต่างคนต่างไปว่าแล้วสอนไปว่าสอนไปว่าเริ่มกอดคอแล้วแต่เทพนรสิงห์ไอ้ปุ้ยบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมหัวก็พายท้ายก็เปิดระเบิดเถิดเทิงกอดคอเสมอกันเลยจานบุคคล
เอาแล้วสอนไพวาดได้กำลังใจกับเพชรพิมายได้กำลังใจจากเพชรพิมายสอนไพวาดเปิดเต็มที่เทพนรสิงห์บุยประดาทองบุยประดาทองบอกไม่ยอมไม่ยอมด้วยกันเริ่มเปิดด้วยกันรู้แล้วเทพนรสิงห์ได้เปรียบอยู่เทพนรสิงห์เป็นหนึ่งจุดคนหนึ่งจุดคนและเทพนรสิงห์ก็ยังได้เปรียบอยู่จ้า
ว่าแล้วเทพนรสิงห์ยังได้เปรียบอยู่ยังได้เปรียบอยู่สอนไพรวันไม่ยนไม่ยอมไม่ท้อไม่ถอยจ้วงยาวจ้วงยาวจะกอดคอไว้บอกว่าชนะไอ้มันสูสีแพ้ก็ไอ้สูสีว่าแล้วเทพนรสิงห์88จ้วงยาวจ้วงยาวไหล
ไหล
ไหล
ไหลเข้า
เข้าเส้นชัย
ใช่
ครับรอบรองชนะเลิศ55 ฝีพาย เที่ยวแรกครับ เรือที่ชนะ เทพนรสิงห์88ครับเทพนรสิงห์88ครับชนะไปในเที่ยวที่หนึ่ง
ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
แม่ถ้าพายแบบนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับ
โอ้สุดยอดจริงๆถ้าพายแบบนี้ครับ
เมื่อวาน